สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งโครงการระยะยาวที่สวนอเร็งญานะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าสิเป็นแนวใดครับ โครงการระยะยาวครับ
สวนอเร็งญานี่ เป็นตาสะออนคือต้นตาลเนาะ ต้นสูงใหญ่งามกำลังออกหมากน้อยๆนะคะ คันอยากเฮ็ดโครงการระยะยาวเพิ่นว่าให้ปลูกบักตาลขายเนาะแต่เก่าบ้านเฮาอยู่บ้านหน้าน่ะปลูกมาสิบปี เห็นซ้ำนี่ เห็นต้นซ้ำนี่สิบปีนะคะคุณน่ะต้นน้อยเต็มเลยกว่ามันสิใหญ่นะคะ ใส่เวลาโดนอีหลีนะคะ อยู่สวนนี่ก็น่าสิประมาณบ่ต่ำกว่าสามสิบปีวะเดี๋ยวถ้าถามเจ้าของสวนเพิ่นเบิ่งเนาะว่าอายุหลายปานใดหาเบิ่งยากแท้ๆเลยนี่ต้นบักตาลไหม
เออ นี่ต้นตาลนี่ลูกมันหล่นแล้วนี่ลูกสุก
ปาดบักสูงเลย
ลูกสุกเต็มที่แล้วหล่น ใครสนใจจะไปทำ
มึงรู้มึงรู้ถามเจ้าของเพิ่นดูเพิ่นมาดูแลเพิ่นมามีต้นบักตาลงามแท้ปลูกแต่เมื่อเหิงนี่หรือมันจังมาจังใดนี่
บ่เจ้าของเก่าเพิ่นปลูก
โอ้ยเพิ่นคิดการไก่เนาะเพิ่นคิดการไก่หาเบิ่งยากแท้
เออ เพิ่นขุดสาแล้วเพิ่นก็หาลูกตาลมาปลูกฝังเป็นแถวแนวไป
อื
สิได้จักสี่สิบห้าสิบปีอยู่ดอก
ม โอ้โครงการระยะยาว
เฮาก็มาซื้อก็เป็นปีที่สิบ
อืม
ที่สิบแล้วสวนเนี่ย
อืมอืมอืม อืมหาเบิ่งยากหาเบิ่งยากต้นตาล
เออก็ได้เก็บลูกเก็บผลเพิ่นหาลังเทื่อเขาก็มาเหมาไปขายบ่มีปัญญาปีน
อืม มันมีปัญญาปีน
เอามากินเก็บในสุก
อันนี้มันหล่นลงมานี่คือมันสุกแล้วบ่หรือจังได
มันสุกสุกแล้วหอม
อืมหอม
เอาปั่นหมูไปเฮ็ดขนมตาล
อืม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 
แหน่หยังแหน่ไป
อืมอืม
พันมันก็แกะเอาไปฝังปลูก
ของปลูก
ไปทั่วเออ
อ๋อแต่สะอ่อนแต่สะอ่อนอย่าตัดทิ่มเด้อต้นบักตาลนี่จ้ะแม่น
ต่างๆเออ เออ นี่แหล้วมันเกิดเอง
เออพุ่นน่ะ
มันเกิดเต็มไปหมด
เบี้ยน้อยเต
เอ็อ
มหนึ่งพุ่นน่ะต้นน้อยบ่แม่นเบี้ยดอก
ไม่ได้ปลูกมันเลย
เอิ้นต้นน้อยมันบ่ได้ปลูก
เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเอง
คันผู้ใดอยากได้เอาไปปลูกกะมาขอบักตาลสุกเพิ่นเนาะ
มามาเอา
มาเอาเลย บักตาลสุกอยู่
บอกว่า
อยู่ไสก็มองนี่อยู่ไสก็มองนี่เว้าบ่องของเจ้าของดูมองนี่
อยู่บ้านโคกใหญ่
บ้าน
ตำบลแก่นฝางอำเภอบ้านฝางสวนอเร็งญา
สวนอเร็งญายินดีต้อนรับเนาะ
นี่แหละนี่ นี่ตาลหอม
อืมค่ะค่ะอ่าผู้ใดอยากได้บักตาลไปปลูกก็มาเอาเด้อค่ะ
ยินดีต้อนรับ
หลายคักคุณน่ะเบี้ยบักตาลหลายคัก คันผู้ใดมันมาขุดเอาได้บ่เนี่ย
พุดไปปลูกบ่ค่อยรอดดอกเพราะหากมันขาด
อ๋อ อ๋อ
หากมันลงเลิก แต่ถ้าเอาอย่างที่ไปแกะเป็นเม็ดเป็นเม็ดแล้วก็ไปฝังมีโอกาสรอดสูงกว่า
อืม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 
ดีกว่า เหมาลูกสุกดีกว่า
มาเอาลูกสุกดีกว่าว่าสั่น
มีทั้งหมดเจ็ดต้นที่มีลูกอ่ะ
อืม
แต่ว่าต้นนี้มันจะเป็นตัวผู้มันจะเป็นมีงวง
ไหนไหนมันต่างกันยังไงตัวผู้
ตัวผู้มันก็จะมีงวงมัน
อ๋อ งวงงวงตาลจำได้แล้วงวงตาลเอาไปต้ม
ใช่ ก็เขาไปเผาเผาเอาขี้เถ้างวงตาล
พอเอาขี้เถ้างวงตาลไปทำอะไร
ทำน้ำด่างไง
ทำน้ำด่าง
เออน้ำด่างน้ำด่าง เออข้อยตาล
แล้วถ้าเอาไปต้มมันกินได้ไหมนี่ ต้มเป็นยังไง
ก็ <laughs> เขาต้มไม่ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง ต้มเรื่อง เอาน้ำตาลอะไรไม่มีความรู้
จำจำได้มีหมอยาคนหนึ่งเคยเอางวงตาลหรือโคยตาลนี่แหละไปต้ม
เออ คอยตาลนี่แหละเอาไปต้มเป็นยา
เออ เอาไปต้มให้กิน
เป็นยารักษาตาลซาง
อ่า
มวย เออแต่ว่ามัน
อ่า
เขาบอกว่ามันต้องอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละมันถึงจะออกลูกเพราะว่ามัน
มีตัวผู้ตัวเมียเหรอ
มีตัวผู้ตัวเมียใช่
อื มอืมอืม อันในบักตาลสุกเนี่ย
อืมนี่เอาไปฝากหมูเนี่ยนี่เอาไปฝากสุจิตาพรเบเกอรี่หน่อยนี่
อืม อืมอืม เอ้บักตาลสุกผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อช่วงนี้ล้นมือละสี่หาหน่วยอยู่
เออ
แต่ว่าเจ้าของเพิ่นว่ากันเฮ็ดเฮ็ดขนมเราจังไดก็
ฟรีไปส่งให้ฮอด
เฮ็ดขนมฟรีไปส่งให้ แต่ว่าเพิ่นสิเอาขนมกลับมากินว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ